เออเล่นเกมอะไรดีอะพี่หมอ
ไอสัตว์เสียงกูก็เปลี่ยนไอ้เฮียโดแม่งหลอกกูไอ้ชิบหาย
เปลี่ยนอะไรวะ เสียงก็เหมือนเดิม What the fuck
มึงลองเข้าไปดูเดี๋ยวกูส่งลิงก์ให้ดู
Back 4 Blood
เข้าไปทำไมวะ
เล่นเกมอะไรดีอะพี่หมอ ไอสัตว์เสียงกูก็เปลี่ยนไอ้เฮียโดแม่งหลอกกูไอ้ชิบหาย
เปลี่ยนอะไรวะ
เสียงก็เหมือนเดิม What the fuck
มึงลองเข้าไปดูเดี๋ยว ก่อน เอาลิงก์ตรงไหนวะ เหี้ย
ง่าย
Discord
การ์ตูนก็ไม่มีอะไรน่าดู
ลองเข้าไปใน YouTube ดิ เสียงมันไม่ออกใน Discord หรอวะ
นะ
แล้วใน Discord เสียงมันไม่เปลี่ยนหรอเพราะใน YouTube พี่ทำเสียงมันเปลี่ยนอยู่นะ
ไม่เสียงไม่ชัดด้วย โหพูดอะไรก็ไม่รู้ ใน YouTube นะ
เออก็พี่ใช้โปรแกรมเปลี่ยนเสียงไง กูลองลองอยู่แล้วมึงบอกว่าเสียงไม่เปลี่ยนใน Discord พี่ก็เลยงง
อืมเสียงไม่เปลี่ยนใน Discord
อืม ลองไงวะเนี่ย
ไซเบอร์พังมีอะไรไหม เหี้ย ใครวะ อืม เอ๊ะ
เหลือเวลา42 นาที เรียกรถยังไงวะ เรียกรถจากตรงไหนวะเนี่ย
เล่นเล่น GTA อยู่เหรอ
ไอ GTA Roleplay
ลองไปฆ่าพี่หมูดูจิ
ไม่ มันไม่ใช่ GTA ออนไลน์นะ มันเป็นของ fiveM
อ๋อ
มันเป็น roleplay อ่ะ มันไม่ใช่นั่น
อ๋อ
แต่ยังหาเซิร์ฟที่เข้าไปเล่นชิวๆ ไม่ค่อยมีเซิร์ฟน่าเล่นเท่าไหร่ อยากเข้าไอ้ What City แต่ว่ามันเข้าไปมันต้องสอบก็เลยขี้เกียจ เออ
มีเสาเข้าไปด้วย
อืม แล้วคือคอมกูพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ไง คีย์บอร์ดกูไม่มีภาษาไทย ก็เลยขี้เกียจด้วยละ
ใช้คีย์บอร์ด on screen ดิ
หึ
คีย์บอร์ด on screen อะ แล้วก็ add ภาษาไทยเข้าไป
เออว่ะ ไว้เดี๋ยวให้ทำ เฮ้ยโนบิตะ เล่นอะไรเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยคนละโนบิตะปะวะเออคนละโนบิตะไอสัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยสวีคนชื่อเหมือนมัน
อือ
เล่นเกมอะไรดี
ไป
เกมเต็มเครื่องไปหมดเลยส้นตีนเอ้ย Dead by Daylight ไหม
ไม่มี ไม่มี
อะไรวะ
มี Destiny 2อะฟรีอะ
เคยเล่นอยู่พี่เล่นในเพย์สี่เพย์สามกับเพย์สี่ว่าพอไอ้นั่นเราเริ่มเบื่อ ก็เลยไม่ได้ดาวน์โหลดของ PC เข้ามา
มีเกมอะไรเนี่ย80%เซล เกมไม่น่าเล่น อยากเล่น Lost Ark แล้วอ่ะ พี่หมูได้ไปดูยัง
ไม่
ได้ เฮ้ย ต้องทำไมฮะ ทำไม
มันมีเกมหนึ่งเกมอะไรวะ Ever Forest ป่ะหรือว่าที่อะไรทุกอย่าง เกมเข้าป่า หาก่อนซื้อ
ไปทำอะไร
วันนี้กูแทบจะเกือบจะดาวน์โหลดอันนี้มาแล้วไปโปเกมอนชิล
หึ
โปเกมอนชิลแอนโซดอะใน
อ๋อใน
Nintendo อะ
อ๋อไม่ได้เลยโปเกมอนยูไนท์อะ
เห็นอยู่เหมือนกันนะมันเป็นยังไงวะ
เล่นสไตล์คล้ายๆ League of Legends แต่มันก็เป็นแบบสกอร์แต้ม เล่นง่ายๆ
อืมเผื่อว่า ของรุ่นเก่าอะ Red Yellow อะไรพวกเนี้ย รุ่นแรกเลยอะนะแม่งโคตรมันเลย
โหลดในคอมมาสิ
ฮะ
ก็โหลดในคอมมาสิ
ใช้อะไรอ่ะ
จำไม่ได้อะลองไปหาใน YouTube ดูดิเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนนู้นโดไม่มี Nintendo ไม่มีอะไรโดก็โหลดในคอมเป็นแอปในคอมแล้วก็โหลดมาเล่น
อืม
คอมมันจำได้หมด
กูหากูขี้เกียจหาไง Green Hell ปะวะ search ดิแม่งจำชื่อไม่ได้ Green Hell จริงๆด้วย24เหรียญในสัตว์
พี่หมูเคยดูบลีชไหม
ดูครับ
จบแล้วยัง
หืม
ดูจบยัง
จบนะถ้ายังไม่ผิดจำไม่ได้เหมือนกันแต่พี่ว่าพี่จบนะ
จบยังไงอะ
จำไม่ได้ว่ะเฮียตั้งนานแล้วมั้ย เฮ้ยเฮียไม่รู้จะเล่นเกมอะไรสัตว์ ปิดคอมแม่งเลย
อืม ไม่รู้จะอะไรเหมือนกัน
เบื่อเบื่อ
พี่หมูมี Sword of Legend ไหม
ไม่มีครับจะคิดว่าจะซื้ออยู่เหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่ะ
ไม่ไม่ต้องซื้อ
ไม่ดีเหรอ่ะ
มันเฉยๆอะเดี๋ยวคนมันก็ไปเล่น Lost Ark กันหมดแล้วอะ
อืม
Lost Ark มามันคนก็หนีไปหมดมัน ก็อยากเสียเงินก็เสียได้แต่มัน ดูไม่ได้เล่นอะ เราก็เล่นแค่ใน beta เล่นใน beta ก็หยุดมันออกมาออกเป็น official ไม่ได้เล่นเลย